สวัสดีครับ ตรงบริเวณนี้นะครับคือลงมาจาก แม่แจ่มนะครับแล้วถึงตรง วงแยมแยกสามแยกโป่งแยมนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับขับมาประมาณสัก สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับสิบสิบห้านาทีเนี่ยไม่ถึงด้วยมั้ง ก็จะถึงบริเวณเกือบถึงน้ำตกแม่สานะครับก็จะมีร้านขายอาหารข้างๆทางนะก่อนจะถึงน้ำตกนะครับก็ มีร้านอาหารแบบนี้แหละครับ มีเป็นเป็นเต็นท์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 นะตั้งเรียงรายริม ริมลำธารนะครับลำธารของน้ำตกนะครับที่ไหลเอื่อยมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยครับเป็นทางยาวๆแบบนี้นะ นู่นไปถึงตรงนู้นเลยนะ นะครับบรรยากาศก็คืออยู่ตรงของสายน้ำเนี่ยริมริมลำธารนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูชื่อนะครับ พอลงมาข้างล่างก็เขาก็จัดร้านแบบ location แบบ โอเคเลยนะ กลางคืนคงคงน่าจะจำหน่ายถึงกลางคืนด้วยแหละนะสักไม่เกินทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะครับก็ ไปนั่งกันริมธารอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำก็ไหลอย่างเงี้ย ก็บรรยากาศสดชื่นนะครับผมมาถึงตรงนี้เวลาประมาณเก้าโมงเช้านะ ลงมาจากม่อนแจ่มมาประมาณสักแปดโมงกว่าๆนะครับก็แวะลงมาเรื่อยๆนะ ขาลงเร็วนะแต่ขาขึ้นจะขึ้นช้านิดนึงเนี่ยเข้ามาถึงตรงเนี้ยบริเวณน้ำตกแม่สานะครับโอเค